สวัสดีครับผมนายรพีภัทร เลาะหริ่มรหัสนักศึกษา 6720409 นะครับ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลวิชา Computer Aided Design นะครับรหัสวิชา 112620 นะครับ 3D Feature นะครับ วันนี้ผมจะมาทำรูปนี้นะครับผมจะดูคลิปอาจารย์ประกอบไปด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
11126260 Computing Edge Mechanical Drawing ซึ่งค่อย Extrude New แล้วก็ผ่านนะครับ ก็จะเป็นการเปิดในส่วนของ
ผ่านนะครับ
Feature Manager Design Team ขึ้นมานะครับ เราไปเริ่มจากเริ่มสเก็ตตรงนี้นะครับ ลากมาตรงนี้นะครับ ครับในทีนี้อาจารย์เลือกในส่วนของ Top Plane นะครับ
ไป top plane นะ
ได้หนึ่งฐานแล้วนะครับจากนั้นอาจารย์เริ่มสเก็ตในส่วนของ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ลากตรงขึ้นมาแบบนี้นะครับแนวดิ่ง
ทำไมนะ ไม่ตรงนะ
กดตัว A ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับลากตรงนี้นะครับ ก็คลิกวางนะครับลากไปนะครับ ก็คลิกวางตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ให้มันจับจุดตรงนี้นะครับซึ่งไม่เอาคลิกวางตรงนี้นะครับแนวดิ่ง
ทำไมดีกว่านะ
กดตัว A ที่แป้นคีย์บอร์ด เริ่มแรกนะครับเราไปเริ่มสเก็ตกันนะครับไปที่สเก็ตนะครับไปที่ลายนะครับในทีนี้อาจารย์เลือกส่วนของ Top Plane นะครับ โอเคนะครับ สเก็ตตรงนี้ก่อนนะครับ ฐานตรงนี้ก่อน โอเคนะครับ ได้หนึ่งฐานแล้วนะครับจากนั้นอาจารย์เริ่มสเก็ตในส่วนของ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ลากตรงขึ้นมาแบบนี้นะครับแนวดิ่งกดตัว A ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับลาก
กดตัวเองนะ
ตรงนี้ นะครับ ก็คลิกวางนะครับลากไปนะครับ
เอาไปนะ
ก็คลิกวางตรงนี้นะครับ
วาง
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ให้มันจับจุดตรงนี้นะครับซึ่งไม่เอาอาจารย์กด ESC ที่แป้นคีย์บอร์ดไปนะครับ ถ้าอาจารย์คลิกที่จุดนี้ครับถ้าใครขึ้นจุดนี้นะจะจับจุดนี้อาจารย์ไม่เอานะครับอาจารย์คลิก delete ตรงนี้ออกไปนะครับไม่ให้จับที่จุดนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ให้ ทำการสร้างเส้นเส้นนี้นะครับคลิกเส้นนี้เข้ามาที่ในส่วนของ นี้นะครับเส้นให้ขึ้น
ทำการลากเส้นนะครับ
coincident แล้วก็ tangent zero นี่นะครับ
จุดนี้นะครับ
คลิกวางนะครับกด ESC ที่แป้นคีย์บอร์ดนะ
เรียกเส้น coincident tangent นะ
ครับ การมาบอกขนาดนะครับโดยใช้ Smart Dimension
ต่อไปบอกขนาดนะครับ
อันนี้เท่ากับ 20 นะครับ
จุดนี้ถึงเส้นนี้นะครับ
บวก 50 นะครับ
20บวก50นะครับ
Enter นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ R เท่ากับนะครับในส่วนนี้ ถึงเส้นนี้นะครับเท่ากับ37นะครับ Enter
37นะครับ
ก็จากนี้ถึงนี้นะครับ
10 นะครับ
เท่ากับ 63 Enter นะครับ โอเคนะครับ ในส่วน diameter ตรงนี้นะครับ
3นะครับ
เป็น R เท่ากับ25 Enter นะครับ Enter นะครับเส้นนี้นะครับเท่ากับ37 Enter นะครับแล้วก็จากนี้ถึงนี้นะครับ ส่วนนี้ กดถ้าจะคลิกที่จุดนี้นะครับถ้าใครขึ้นจุดนี้นะจะจับจุดนี้จะไม่เอานะครับจะคลิก delete จุดนี้ไปนะครับไม่ให้จับที่จุดนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับ Enter นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ถึงเส้นนี้นะครับเท่ากับ37นะครับ Enter นะครับแล้วก็จากนี้ถึงนี้นะครับ เท่ากับ63ถึงเส้นนี้นะครับเท่ากับ37นะครับ Enter นะครับแล้วก็จากนี้ถึงนี้นะครับ เท่ากับ63 Enter นะครับ โอเคนะครับ ในส่วน diameter ตรงนี้นะครับ เป็น R เท่ากับ25 Enter นะครับ โอเคนะครับเราจะได้เส้นแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ
25
จากนั้นเราจะไปสร้างสล็อตนะครับไปที่ส่วนของ strength slot นะครับ
ไปที่ Strength Slot นะครับ
จิ้มที่จุดร่วมส่วนนี้นะครับ
จุดลงตรงนี้นะ
ส่วนโค้งคลิกวางนะครับลากออกมาเป็นสล็อตแบบนี้โอเคใช้ Smart Dimension ในการบอกขนาดนะครับ ขนาดของความโตร่องสล็อตเท่ากับ10นะครับ
10ครับ
10แล้วก็ในส่วนของสล็อตนะครับความยาวสล็อตนี่เท่ากับ30 Enter นะครับ โอเคนะครับได้แบบนี้มานะครับจากไปที่
10 นะครับ
feature นะครับ
ที่ feature
extrude ครับ
Action นะ
โอเคเราจะได้รูปแบบนี้ในที่นี้อาจจะ extrude ขึ้นนี้ขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับ
ขึ้นก่อนครับ
อันนี้ความสูงนะครับ45นะครับ
45ครับ
45 Enter นะครับ ที่เครื่องหมายถูกนะครับแนวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นจะไปที่ extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Action นะครับ
ไปที่ลูกศรนะครับไปที่ลูกศรเลือกสเก็ตปุ่มอีกทีหนึ่งจะเอาไปที่ select control ตรงนี้ครับคลิกเลือกตรงนี้ขึ้นมาครับ extrude สูง อันนี้ 20 นะครับ
20นะ
เติมนี้นะครับ ติ๊กเข้ามาถูกนะครับ จากนั้นจะ extrude ตัวนี้ทีนึงนะครับ ไปที่ feature extrude นะครับ
ใช่
เลือก sketch 1ทีนะครับ ไปที่ select contour นะครับ เลือกโปรไฟล์นะครับ อันนี้ความสูงเท่ากับ 10 นะครับ
10 นะ
Enter ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับแบบนี้นะครับ
ถูกนะ
จากนั้นได้รูปนี้ออกมานะครับ
เป็น รูปแบบนี้นะครับ
โอเคนะครับ จากนั้น ในส่วนนี้นะครับ อาจารย์จะถ้าอาจารย์ใช้ในส่วนของ fillet นะครับ ก็ได้นะครับ ใช้ลักษณะของ fillet ลงมา เท่ากับ 20 นะครับ
เล็กนะ
คลิก fillet นะครับ คลิกตรงนี้
ตัวนี้นะ
นะครับ เป็นค่ารัศมี 20 นะครับ
20นะ
คลิก ติ๊กเข้ามาถูกนะครับ
ถูกนะ
ได้ละแบบนี้ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของโครงวิสานะครับเลือกโครงวิสานะครับ
ตัวไปหัววิสาน
อันนี้เป็น countersink นะครับตรงนี้นะครับ
ตัวซิงค์
จะเลือกเป็น ISO
เลือกเป็น ISO
นะครับ เป็น H socket นะครับเป็น L นะครับตัวนี้
ตัวนี้นะ
แล้วก็อันนี้ M10 นะครับ
M10 นะตรงนี้
เป็น M10 นะครับโอเคนะครับจะไปที่
ไป
position นะครับ
position นะครับ
เลือก
ผิวนี้นะครับ
ผิวนี้นะครับ วาง อันนี้มันร่วมศูนย์กับตัวเส้นโค้งนี้พอดีนะครับจะมองมาที่เส้นโค้งนะครับ ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางส่วนโค้งแล้วอาจารย์ก็คลิกวาง ที่ตรงนี้ครับ
ก็ที่ท้ายติ๊กถูกนะ
โอเค ได้มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปส่วนอื่นนะครับ ลอง motion ดูนะครับ ไปที่ โมเดลนะครับ โอเคนะครับ ที่เรามาลงกระดาษกันนะครับไปที่
แต่เซฟนะครับ
new นะครับ เลือกในส่วนของ add-on ตัวนี้นะครับเลือกกระดาษที่ A4 นะครับ
EX10 เนี่ย เซฟเลย ต่อไปก็ลงกระดาษนะครับ
แล้วก็นะครับ
พา
KPL นะครับ
ครับตัวนี้นะ
ที่เราสร้างไว้กดโอเคนะครับ ในที่นี้อาจารย์ขออนุญาตปิดในส่วนของ Model View ไปก่อนนะครับ อาจารย์จะเลือก View Palette นะครับ ติ๊กตรงรูปในส่วนของ Front View นะครับ
ฟอนต์มานะ
คลิก Front View นะครับ จากนั้น ให้ดู
ใหม่นะ
ISO นะครับตรงนี้นะครับ คลิกวางนะครับ กด ESC ที่แป้นพิมพ์อีกทีนะครับ เอาเมาส์มาที่กรอบรูป isometric นะครับ ให้ขึ้นกระบาดนี้คลิกซ้ายค้างแล้วมาวางบริเวณนี้ก่อนกันนะครับ
เลยนี้นะ
คลิกที่รูปหลักนะครับ ที่เราดึงมาวางตอนแรกนะครับ จะเปลี่ยนสเกลนะครับเป็น1:1นะครับ
1 ต่อ 1นะครับ
อันนี้จะเปลี่ยนเป็น sheet scale เป็น3:10นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นอาจารย์คลิกนะครับที่รูป main อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลือกในส่วนของ ไม่โชว์ hidden line นะครับ นะครับแต่คลิกขวาแต่ละรูปนะครับเลือก tangent edge นะครับ remove tangent edge
ไปไป tangent edge ไป tangent remove นะครับ
นี่ก็เหมือนกันนะครับ
ไป remove tangent edge
tangent edge tangent edge remove นะครับคลิกขวา tangent edge tangent edge remove นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับคลิกขวานะครับ
กดไปนี้
tangent edge แล้วก็ tangent edge remove นะครับและเป็นการ remove เส้น สัมผัสส่วนโค้งออกไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการในส่วนของบอกขนาด center line นะครับ center line ให้ไปที่ annotation นะครับ center mark ก่อนนะครับก็จะมีโอเคได้ครับ ก็ในส่วนของ
ตรงนี้นะครับ ก็
center mark ตรงนี้ครับตรงนี้กันนะครับ โอเคได้แบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นคลิกเข้ามาดูครับ นี้อาจารย์ขออนุญาตจะคลิกตรงนี้นะครับดึงมาแล้วก็ คลิกนี้คลิกจุดนี้ครั้งนะครับลาก นะครับ จุดนี้ครั้งลากออกมา เพื่อให้มันบ่งบอกถึงว่า
จุดนี้นะครับลากออกมานะครับ
มันร่วมศูนย์กับ center แล้วก็ตัวนะครับ อันนี้จะคลิกตรงนี้ลากออกมาให้มันจบนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ โอเคร่วมศูนย์กันอันนี้เหมือนกันนะครับส่วนโค้งนี้ร่วมศูนย์กันก็คลิกเส้นนี้แล้วลากเข้ามา นะครับ
ตรงนี้นะ
สายค้างนะครับแล้วลากแบบนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้น อาจารย์ก็จะไปในส่วนของการบอกขนาดครับ
เคยบอกขนาดนะครับ
จะไปใช้ Smart Dimension ครับ delete ไป จาก Center นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรัศมีนะครับเส้น
เอาใหม่นะ เส้นนี้
นี้นะครับคลิกวางไปก่อนนะครับแล้วค่อยปรับ จากนั้นครับ แล้วก็มาดูในส่วนของนะครับ เส้นนี้ผมขอนะครับ
ก็ตรงนี้นะครับ20
แล้วก็ส่วนของ ระยะนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ
ก็ตรงนี้ถึง
เท่ากับ45นะครับ
45ครับ
20นะครับ
ตรงนี้10นะ
นะครับ แล้วก็ ระยะนะครับของตรงนี้นะครับ 20เช่นเดียวกันนะครับ คลิกวางก่อนนะครับ วางไปนะครับ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ
แล้วก็ตรงนี้
คลิกวางก่อนครับโอเคไปลากมาตึ๊กๆนะครับ มันจะเหมือนมีแม่เหล็กจับอยู่ครับครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะมีเส้นนี้ครับ โอเคนะครับ
เส้นนี้ 20
แล้วก็จากนี้นะครับถึงนี้นะครับ 30นะครับเส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ มันตึ๊กๆนะครับเหมือนมีแม่เหล็ก
นี้นะครับ แล้วก็
แน่นอนนะครับคลิกขวานะครับ
เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ
โอเคนะครับ
ไม่ใช่เส้นนี้นะครับ
ทีนี้มาถึงในส่วนของสล็อตนะครับ Enter เส้นนี้10ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้จะให้เป็น25นะครับแบบนี้เลยนะครับ
นี่นะ
มีการบอกขนาดที่ครบแล้วนะครับ
อันนี้เราก็
นี้อาจารย์จะจับวิว
บอกขนาดครบแล้วนะครับ
วางให้เหมาะสมนะครับ จากออกจาก Smart Dimension ก่อนนะครับ ทีนี้อาจารย์จะมีตัวนี้ก่อนนะครับโอเคจะวางตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาถึงวิวตรงนี้ละ อาจารย์จะวิวลงมานิดนึงนะครับ โอเคอันนี้ชิดกันไปนะครับ
วันนี้นะ ไป edit sheet format นะครับ
โอเคนะครับได้อยู่นะครับ โอเคนะครับแนวนี้นะครับ นี่อาจารย์จะมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ อาจารย์บอกนะครับไปที่ Sheet Format นะครับ Edit Sheet Format นะครับ ซูมเข้ามานะครับหรือเอียงซูมเข้ามานี้เป็น 3D นะครับ Feature นะครับแล้วก็ EX-10 นะครับ10แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นให้ใส่ลายเซ็นนะครับลายเซ็นก็ชื่อนะครับวันที่นะครับใส่เลยนะครับ ส่วน weight volume surface area material อันนี้จะขึ้นอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเราได้เซตไว้แล้วใน template ในส่วนของ unit นะครับก็จะเป็นหน่วยมิลนะครับที่เราใช้ในการออกแบบนะครับแล้วก็ quality นะครับจำนวนชิ้นนะครับ ชิ้นเป็นชิ้น paper size เป็น A4 นะครับ projection angle นะครับมุมหนึ่งครับแล้วก็ scale นี้จะขึ้นตามแบบที่เรารีวิวภาพนะครับภาพฉายนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับขึ้นอัตโนมัตินะครับเป็นแบบtolerance นะครับแบบเผื่อนะครับ ค่า error นี้ก็จะให้บวกลบไม่เกิน 0.2 นะครับแล้วก็ drawing on จะ ให้เป็น 3D นะครับ 0 10 นะครับ 10ละเริ่มที่ 10ละ ครับ อาจารย์ก็ออกจากสเก็ตนะครับ โอเค นะ0นะครับนี่ก็ save นะ yes นะครับ save เป็นชื่อเดียวกับ part เลยนะครับ save as ทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็น PDF นะครับ save เลยนะครับ
ก็ save ไปนะครับ
ลองเปิด PDF ดูนะครับ
save as นะครับ
ไฟล์ PDF นะครับ นี่ครับ ก็เป็นที่ขึ้นมานะครับ
เป็น PDF นะครับ โอเคกดใส่ได้เลย
พอจะเป็นตัว PDF นะครับ สามารถที่จะ export
นี่โอเคนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ
นะครับ image เป็น JPG ได้แบบนี้นะครับ select ไป
รูปนี้นะครับโอเคครับงั้นผมขอจบการนำเสนอเพียงนี้นะครับ
ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ